มาถึงเกาะอีกเกาะหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะไปอีกเกาะหนึ่งค่ะ ไปทั้งหมดเกาะลังกาวีนะคะ แถวนี้ นั่งเรือเวียนเกาะนะคะ ตอนนี้ขึ้นเกาะ อันนี้เกาะชื่อว่า บรัสปาซะนะคะ ถ้าไม่ผิดนะคะ อืม ลังกาวีนี่มันมีหลายเกาะละค่ะ ที่นี่ถ้าใครอาบน้ำทะเล ก็โอเคนะคะ ใครชอบเล่นน้ำค่ะ เพราะว่าทะเลทรายสะอาดมากเลยค่ะเพื่อนๆ เรือที่ส่งพี่กวินก็ไปจอดอยู่ ตรงกลางนะคะ เรามาสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็ จะไปอีกเกาะหนึ่งนะคะ
เที่ยว
มาเที่ยวเกาะนะคะ
ยูทูบเบอร์
อันนี้ขึ้นเกาะที่หนึ่งค่ะ
ทำไมเสียงสั่นครับ ยูทูบเบอร์ พี่ตาพี่อ่ะเสียง
อืม อะไรตั้งเนี่ย อะไรไหม